คนที่ เป็นไป ตามธรรมชาติเป็นไปตามโลกธรรม และก็ไม่ฝืนธรรมชาติไม่ฝืนโลกธรรม โลกธรรมใน ในโลกนี้หรือว่าธรรมที่อยู่ประจำโลก ก็จะมีแปดอย่างด้วยกันก็คือ เดี๋ยวได้ลาภเดี๋ยวเสื่อมลาภเดี๋ยวได้ยศเดี๋ยวได้ยศเดี๋ยวเสื่อมยศ เดี๋ยวถูกนินทาเดี๋ยวได้รับการสรรเสริญ เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์ นี่แหละเป็นเรื่องของ เป็นเรื่องของคนที่อยู่ประจำโลก บางคนก็ได้รับ ความ ยกย่องสรรเสริญ ในบางครั้งในบางคราว แต่ใน อีกวงวงหนึ่งคนที่ได้รับการสรรเสริญนั้นกลับได้รับการติฉินนินทา ดังนั้นไม่มีหรอกที่คนที่เป็น จะไม่ถูกนินทา โดยส่วนเดียวหรือว่าจะได้รับการสรรเสริญโดยส่วนเดียวไม่มี ดังนั้น เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของมีอยู่ประจำโลก คนที่เข้าใจว่าของมีอยู่ประจำโลกนั้นเขาจะนินทาก็เป็นเรื่องของเขา เขาจะสรรเสริญยกย่องก็เป็นเรื่องของเขา เพราะธรรมดา มันเป็นเช่นนั้นเอง และเมื่อเข้าใจธรรมดาอย่างนี้ เราจะไปห้ามไม่ให้คนนินทาจะไปห้ามให้คน เอ่อยกย่อง มีใครห้ามได้บ้างในโลกนี้ ไม่มีใครห้ามได้ แม้แต่พุทธองค์เป็นอัครบุคคลก็ยังถูก นินทา ดังนั้น เราเข้าใจธรรมชาติธรรมดาของโลกแล้วก็มองภาวะการต่างๆหรือปรากฏต่างๆหรือเหตุการณ์ต่างๆที่มีที่เป็นเนี้ยอย่างเข้าใจธรรมชาติอ๋อ มันก็เดี๋ยวมันก็หาย ธรรมดาแล้วพระพุทธเจ้าเคยตรัสกับพระอานนท์ว่าธรรมดาคนที่ถูกใส่ร้ายใส่ความเนี้ยเรื่องราวมันเกิดที่ไหนนะให้ให้ดับที่นั้นเกิดที่ตำบลนี้ก็ดับที่ตำบลนี้และเรื่องราวต่างๆนะถ้าเกิดพิจารณาจริงๆนะมันเกิดไม่เกินเจ็ดวันแล้วเดี๋ยวมันก็เสื่อมเดี๋ยวก็มีเรื่องใหม่มากบ ดังนั้นเรื่องราวต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อเข้าใจธรรมดาเหตุเกิดที่ใดก็ต้องดับเหตุที่นั้น ดังนั้นแต่ละคนที่อยู่ในโลกนี้ขอให้ใช้เรื่องธรรม